เคยได้ยินกำนี้ก่อเจ้า คนซื้อพร้อมซื้อ คนขายบ่พร้อมขาย วันหั้นนะเจ้า แม่หลวงได้ไปร่วมงานบุญตี้นึ่งนะเจ้า แล้วก็มีคนเนี่ยเอาขนมเนี่ยฮอมเนาะ กิ๋นเข้าไปกำแรก แม่หลวงต๋าตั้งเลย ลำขนาด แล้วในสมองแล่นเลยว่า เยียะ ขายได้แน่นอน ขายดีแน่ๆ แต่บ่ใจ้ข้าเจ้าว่าคนเดียวนะเจ้า ทีมงานตี้ไปตวยหั้นรู้สึกว่า เฮ้ย ลำขนาดเลย จริงๆอะ หน้าต๋าขนมเนี่ยมันเหมือนขนมตี้อื่นก็มีขายนะเจ้า แต่อันเนี้ยมันบ่เหมือนตี้อื่น มันลำแน่นอน แขกตี้มาในงานกู้คนก็ตึงบอกว่าลำขนาด ขายได้ขายดีแน่นอน แต่มีคนเดียวตี้บอกว่าขายบ่ได้ บ่มีคนซื้อ จะเลิกขายแล้ว จะไปเปิดร้านกาแฟ แม่นละเจ้า คนนั่นก็คือเจ้าของร้าน หรือเจ้าของขนมนั่นเอง บ่าก่อนแม่หลวงได้ยินอย่างอี้นะเจ้า ว่าจะเปิดร้านกาแฟ ขนลุกซู่ เพราะว่าหยังฮู้ก่อ เพราะว่าเขาก่ำลังจะละของดีไปเปิดธุรกิจใหม่ตี้เสี่ยงขนาดเลย เพราะว่าธุรกิจร้านกาแฟเนี่ยในเจียงใหม่อะ เปิดง่ายเจ้า แล้วก็ปิดง่ายที่สุดเลย เรื่องนี้นะเจ้า ทำหื้อแม่หลวงฮู้อย่างนึ่ง คนซื้อพร้อมซื้อขนาด แต่คนขายบ่พร้อมขาย มีหลายคนหลายกิจก๋านตี้อยากขายของ ขายของตั๋วเก่า หรืออยากปักตะกร้า ทุกคนเนี่ยมีของดีอยู่ในตั๋ว แต่บ่ฮู้ว่าจะโชว์มันออกมาอย่างใดหื้อคนอื่นได้ฮู้ และบ่ฮู้จะทำคลิปอย่างใดหื้อคนหยุดดูเฮาได้ มันก็ก๋ายเป๋นว่าเฮาอะเหมือนบ่มีของดีอยู่ในมือ ต๋อนนี้โลกมันเปลี่ยนไปนักขนาดละเจ้า แต่บางคนก็ยังใจ๊วิธีก๋านขายเหมือนสิบปี๋ตี้แล้วอยู่ มันก็เลยทำหื้อคนหลายคนอู้ว่า ขายบ่ได้ ขายบ่ดี ขายบ่ออก เวลาคนเปิ้นจะซื้อของนะเจ้า เปิ้นจะบ่กึ๊ดหยังนักเจ้า เปิ้นจะกึ๊ดแค่ว่าของอันเนี้ยมันดีแต๊ก่อ แล้วคนตี้อู้อะน่าเจื้อถือก่อ แล้วของอันเนี้ยมันแก้ปัญหาเขาได้แต๊ก่อ ถ้าเฮาตอบคำถามสามข้อนี้ได้นะเจ้า เปิ้นกดซื้อเลยทันที มันคือสัญชาตญาณทั่วไปของคนเจ้า ยิ่งถ้าเฮาทำคลิปดี เปิ้นจะพร้อมซื้อทันทีเลย ฟังดูแล้วเหมือนง่ายเนาะแม่หลวงนีอู้ แต่มันต้องทำหื้อถูกวิธีตวยเจ้า เวลาเขาว่าขายบ่ดี เศรษฐกิจบ่ดี เกยได้ยินก่อเจ้า ตี้คนว่ากั๋น ทุกวิกฤตมีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นเสมอ บ่ใจ้ว่าเพราะว่าเปิ้นดวงดีนะเจ้า แต่เปิ้นฮู้วิธีขายในยุคนี้บ่ดาย ต๋อนนี้แม่หลวงมีคอร์สสองคอร์สนะเจ้า คอร์สแรกก็คือสร้างตัวตน ปั้นช่อง ปั้นยอดขายเจ้า เหมาะสำหรับใผพ่อง เหมาะสำหรับเจ้าของกิจก๋าน ใผอยากสร้างตัวตน ฮับงานสปอนเซอร์ หรือใผอยากปักตะกร้าขายของเจ้า เฮียนเกี่ยวกับหยังพ่อง เฮียนกับก๋านทำสคริปต์อย่างใดหื้อขายได้ คลิปก๋านขาย ทำอย่างใดหื้อลูกค้าอยากซื้อ ก๋านเล่าเรื่องอย่างใดทำหื้อเปิ้นตัดสินใจ๋ได้ทันที คอร์สนี้นะเจ้า แม่หลวงรวบรวมประสบการณ์เกือบสิบปี๋ของแม่หลวง มาเหลือไว้แค่วันเดียว ถ้าใผกึ๊ดว่าก๋านไปเฮียนฮู้คนเดียวนั้นมันเสียเวลา ก็กึ๊ดว่าราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คงจะบ่แปง ข้อตี้สองนะเจ้า เหมาะสำหรับคนตี้เขียนสคริปต์ขายเก่งแล้ว แต่ยังขาดวิธีว่าเฮาจะถ่ายอย่างใด ตัดต่ออย่างใด หื้อดึงดูดลูกค้า ดึงดูดสปอนเซอร์ หื้ออยากจ้างงานรีวิวเฮานะเจ้า ราคาข้อตี้สองก็คือ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหมือนกั๋น พิเศษวันนี้ถ้าใผจองสองคอร์สนะเจ้า เหลือแค่เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเต้าอั้น แม่หลวงบ่ได้ฮับทุกคนนะเจ้า ทุกคนตี้จะมาเฮียนนั่นต้องผ่านก๋านสัมภาษณ์เต้าอั้นเจ้า แล้วปะกั๋นในคอร์สเน่อ